บรรยากาศในไร่พี่น้อง อยู่ตั้งใบไม้ อันนี้เป็นหุบเขาของแอปเปิลเลยนะครับเขตนี้ คือว่าภูเขาสีรอบล้อมรอบเลยตรงกลางจะเป็นชุมชนคนเป็นสวนแอปเปิลครับ อ้อมขาอ้อมแอวทั้งทาง ภูเขาหมดเลยครับ โอ้ บรรยากาศดีขนาดครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมอยู่สวนแอปเปิลประเทศเกาหลีใต้นะครับเนาะ คือวันนี้ มารับจ็อบพิเศษครับพี่น้องเฮ็ดอาราไบเสาร์อาทิตย์ มาตกแต่งกิ่งแล้วก็ คัดเลือกลูกแอปเปิลว่าลูกแบบใดเอาลูกแบบใดบ่เอา เฮ้ยมา อาราไบเมื่อเนี่ยที่ผมมาเนี่ยครับในมือละ70,000 วอน เดี๋ยววันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่า ขั้นตอนคัดแอปเปิล เขาเจ้าเลือกเอาหมากจังได แล้วลักษณะของหมากแอปเปิลที่มันอยู่กันเนี่ย มันอยู่ในลักษณะใด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะไปเอา พี่น้องข้างหลังผมมีต้นแอปเปิลหมดเลยครับ นี่ต้นแอปเปิล สวัสดีครับ วันนี้พามาขึ้นต้นแอปเปิล สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่า แอปเปิลเกาหลีเป็นยังไงหรือว่าเป็นยังก็ต้องในมาขึ้นแอปเปิลมื้อนี้ เราสิพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่พี่น้อง หมากแอปเปิลเกาหลีครับ หมากน้อยซ้ำนิ้วโป้งนี่ซ้ำนิ้วสี่มือนี่ อันนี้มาตกแต่งหมากแอปเปิลนะครับ สำหรับพี่น้องอย่าบ่ฮู้เนาะ อันนี้จังมันเป็นปุ่มเป็นพวงนะครับจังมีพวงหนึ่งมันมีสองหน่วยจังซี่ครับ หรือบางพวงก็มีหลายหน่วย เขาสิเลือกเอาเฉพาะหมากที่หมากใหญ่กว่าหมู่หรือว่าหมากที่มันดีกว่าหมู่สมบูรณ์กว่าหมู่ครับพวงหนึ่งให้ตัดออกเลยครับให้มันเหลืออยู่หน่วยเดียว ครับจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่ พวงนี้มีสามหมาก มันจะมีหมากหนึ่งหมากใหญ่กว่าหมู่ ผมจะตัดเอา สองหมากน้อยนี่ทิ่มไป ให้เหลือหมากเดียวครับ นี่ ตัวนั้นก็มีคนด้วยกันครับ แบ่งกันคือ แปลงหนึ่งสี มีสองคนซ้ายกับขวา คนละข้าง ตัดกิ่งครับพี่น้อง กิ่งที่ว่ามีหมากมันเนี่ยสีกระดงกระด้างขึ้นฟ้านี่ครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ กิ่งหลายเกินไปมันก็เฮ็ดให้หมากบ่ใหญ่ รถพ้นยาพ่นปุ๋ยครับพี่น้อง เอาหน่อยพี่น้อง